เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอโทษที่หายไปนะทุกคนวันนี้ก็ชี้แจงเรื่องเอ่อ RLCRAFT DREGORA ทุกคนว่าทำไมผมถึงเลิกทำนะทุกคน บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเลิกทำตอน ตอนไหนนะครับ ก็ที่คลิปล่าสุดนะครับ ถ้าคุณดูจนจบ คุณจะรู้ว่าผมน่ะมันมีผมน่ะโกงทุกคน เพราะว่าสาเหตุที่โกงเพราะว่าแบบผมรู้สึกเบื่อทุกคน ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุเดียวกันกับที่ผมเลิกทำนะทุกคน เพราะว่าเรื่องที่ผมทำเนี่ยมัน เรื่องที่ผมทำเนี่ยมันรู้สึกฝืนเกินไปทุกคนมัน มันทำไปทำมาแล้วมันรู้สึกฝืนนะทุกคน คือเอาง่ายๆก็คือคล้ายๆกับเบื่อนั่นแหละนะทุกคน ซึ่งRLCRAFT DREGORA นี่ผมอาจไม่ได้ทำต่อทุกคน เพราะว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างนะทุกคน แล้วแบบRLCRAFT ปกติผมก็ทำเป็นซีรีส์จบไปแล้วนะ ซึ่งเราอาจจะมีการชี้แจงแค่นี้ครับ ต่อไปทุกคนเราก็จะพูดถึงเรื่องทำไมผมถึงลงคลิปช้าทุกคน คืออย่างแรกเลยทุกคนน่าจะรู้กัน เพราะว่า ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นคอมนะทุกคน คือต้องให้บอกตรงๆว่า คอมที่ผมเล่นนี่ไม่ใช่คอมของผมนะครับ เออเป็นของคนอื่นนะทุกคน แล้วก็ทำให้ผมไม่มีโอกาสได้มาลงคลิปนะทุกคน มันก็มีโอกาสลงได้ลงคลิปน้อยลงนะ แต่วันนี้เป็นวันที่ผมได้มาเล่นนะทุกคน ผมก็เลยมีโอกาสได้มาอัดนะ ซึ่งนี่เป็นแค่เหตุผลหนึ่งนะทุกคน มันไม่ได้ทุกเหตุผลนะ บางวันผมก็ได้เล่นนะทุกคน เพราะว่าผมไม่ แต่ผมว่าผมไม่ได้ลงคลิป เพราะว่า ในเรื่องการที่ ครอบครัวผมค่อนข้างที่จะเสียงดังนะทุกคน เอ่อ เรื่องนี้ด้วยทุกคน เรื่องครอบครัวผมค่อนข้างที่จะเสียงดังทำให้ผม ไม่ได้ทำต่อทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้เสียงที่โอเคทุกคนถึงผมจะทำได้ดี ซึ่งคลิปหน้า อาจจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะทุกคน ซึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมว่าจะทำเกมอื่นนะทุกคน เพราะว่าอาจจะไม่ทำ Minecraft ต่อแล้วนะ หรือถ้ามีมีโอกาสทุกคนผมก็อาจจะมาทำ Minecraft ต่อก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ mod RLCraft แล้วนะทุกคน ก็อาจจะเป็น mod Minecraft Battle หรือว่าเป็น Minecraft เอ่อเกี่ยวกับ เอ่อสยองขวัญ ผมว่าสยองขวัญมันโหลเกินไปนะทุกคน ผมว่าอาจจะเป็น Minecraft Zombie ดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็เอ่อไม่ได้มีอะไรมากทุกคน ผมแค่มาชี้แจงเรื่องว่าทำไมผมถึงหยุดทำคลิปและ หายไปไหน แล้วทำไมถึงไม่เล่น RLCRAFT DREGORA ต่อแล้ว ก็คลิปนี้ผมก็ชี้แจงมาที่เรียบร้อยทุกคนว่าไม่ทำต่อแล้วทุกคน สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ได้น่าฟังหรือสนุกเหมือนแต่ก่อนนะทุกคน คลิปนี้อาจจะซีเรียสนิดนึง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะทุกคน ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ ยังไงก็ ขอให้ทุกคน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ทุกคน บ๊ายบายครับ